สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาไขข้อสงสัยนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับเงินวันนี้นะคะแต่ว่าได้รับเงิน 5,000 บาทนะคะทำไมถึงได้รับเพียงแค่ 5,000 บาทนะคะเพราะว่าหลายๆท่านทำไมถึงได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะว่าเป็นเพราะอะไรจากกรณีตัวอย่างน้องท่านหนึ่งนะคะได้สอบถามเข้ามานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะค่ะน้องท่านหนึ่งได้สอบถามเข้ามาว่านะคะในรอบวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมานะคะคือทางธนาคารโอนเงินมาไม่สำเร็จนะคะแล้ววันที่ 29 ก็โอนเงินมาไม่สำเร็จอีกทีนะคะพอมาวันนี้นะคะวันที่ 8 พฤษภาคมทางธนาคารนะคะก็โอนเงินมาสำเร็จนะคะก็ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะได้ 5,000 บาทนะคะแต่ก็สงสัยว่าทำไมถึงได้เพียงแค่ 5,000 บาทนะคะทำไมถึงไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทเหมือนคนอื่นเขานะคะคืออย่างนี้นะคะกรณีแบบนี้นะคะเราสังเกตนะคะว่าธนาคารเขาโอนเงินมาในเดือนที่1นะคะเขาไม่ได้บอกเราว่าเขาจะโอนเงินมาในเดือนที่1และเดือนที่2เพราะว่าคนกลุ่มนี้นะคะจะได้รับสำหรับยอดเดือนเมษายนเท่านั้นนะคะส่วนยอดของเดือนพฤษภาคมจะได้วันไหนนะคะก็จะได้รับอีกทีวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะจะเป็นรอบที่2ของเดือนนี้นะคะกรณีที่ 2 เดี๋ยวเราไปดูนะคะสำหรับคนที่จะได้รับ 10,000 บาท ค่ะกรณี 10,000 บาทนะคะหากเป็นแบบนี้นะคะเดือนที่ 1 และเดือนที่2นะคะวันทำการโอนนะคะวันที่ 5 พฤษภาคม จำนวนเงิน 10,000 บาทนะคะสถานะบอกว่าโอนเงินนะคะไม่สำเร็จนะคะถ้ากรณีแบบนี้นะคะ สังเกตนะคะให้ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะให้นับไปอีก 7-10 วันทำการหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะสถานะแบบนี้นะคะท่านจะได้รับ 10,000 บาทนะคะส่วนกรณีแรกนะคะเพราะว่ารอบแรกของธนาคารเนี่ย เขาโอนมาแค่ 5,000 บาทนะคะก็เลยได้รับแค่ 5,000 บาทนะคะส่วนท่านนี้นะคะกรณีที่ 2 นี้โอนมา 10,000 บาทไม่สำเร็จนะคะจะได้รับอีกทีนะคะถ้าเป็นวันที่ 5 ตอนนี้นับไปอีก10 วันก็จะประมาณวันที่ 15 หรือกลางเดือนพฤษภาคมนะคะก็จะรับ 10,000 บาท อันนี้คือกรณีที่2นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะกรณีที่โอนเงินมาสำเร็จแต่ทำไมเงินถึงไม่เข้าบัญชี ค่ะตัวอย่างนี้นะคะก็คือในเดือนที่ 1 และเดือนที่2นะคะโอนเงินมาวันที่ 7 ที่ผ่านมานะคะโอนเงินมาสำเร็จแต่ว่าเช็คในบัญชีแล้วแต่ว่าเงินไม่มีนะคะถ้ากรณีแบบนี้นะคะ เงินเราเข้าบัญชีแล้วนะคะคือต้าได้พูดไปก่อนหน้าโน้นแล้วไปไล่ดูคลิปเดิมได้นะคะก็โอนเงินมาสำเร็จแล้วนะคะข้อความก็มีแล้วนะคะแต่ว่าไปเช็คเงินในบัญชีแต่ว่าเงินไม่มี ให้ไปเช็คทุกบัญชีเลยนะคะ หากเกิดว่าเช็คทุกบัญชีแล้วยังไม่มีนะคะ โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารเลยนะคะว่าทำไมเงินถึงไม่มีนะคะ เพราะทำการโอนเงินสำเร็จแล้ว แต่ทำไมถึงยังไม่มีนะคะ โทรสอบถามธนาคารได้เลยนะคะ เพื่อความแน่ใจนะคะ อย่ารอนานนะคะ ค่ะสรุปนะคะ ถ้าในตารางการโอนเงินนะคะของเรานะคะ ให้สังเกตว่ารอบเดือนนะคะ วันที่รับถ้าเป็นเดือนที่1นะคะ ก็แสดงว่าเราจะได้รับแค่ 5,000 บาทนะคะ ซึ่งระบบธนาคารเนี่ยเขาจะตั้งโดยอัตโนมัติว่าในรอบของเดือนนี้นะคะ เดือนแรกเนี่ยเขาจะโอนมาเท่าไหร่นะคะ ถ้าตั้งไป 5,000 นะคะ เขาก็จะโอนแค่ 5,000 หากเกิดว่ากรณีที่ยกตัวอย่างไปนะคะ เป็นเดือนที่ 1 และเดือนที่ 2 10,000 บาทนะคะ ซึ่งโอนเงินมาไม่สำเร็จตอนแรกนะคะ รอบที่2นะคะ เราก็จะได้รับ 10,000 บาทนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในกรณีที่แบบว่าโอนเงินสำเร็จ แต่ว่าหาเงินไม่เจออยู่ธนาคารไหนก็ตามที่ต้าได้บอกไปนะคะ ก็ไปเช็คทุกๆบัญชีธนาคารที่เรามี แล้วก็บัญชีพร้อมเพย์ที่เราเคยผูกไว้นะคะ แต่เราจำไม่ได้ว่าเราเคยผูกไว้นะคะ ให้ไปเช็คให้ดี แต่ในระหว่างนี้นะคะ ขอแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่กำลังรอรับเงินอยู่ในสถานะที่บอกว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ให้ไปตรวจสอบบัญชีของตัวเองเลยนะคะ ว่าบัญชีของตัวเองเนี่ยได้ทำการผูกพร้อมเพย์ไว้หรือยังนะคะ คือทางกระทรวงการคลังธนาคารเขาก็แจ้งมาอยู่ตลอดนะคะว่าให้ไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนไว้รอนะคะ อย่าให้มันโอนรอบที่1รอบที่2ไม่สำเร็จนะคะ ให้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์โอนมาครั้งแรกไม่สำเร็จแล้วก็ให้เขาโอนมารอบที่2ให้สำเร็จนะคะ ไม่งั้นท่านก็จะรอไปอีก 7-10 วันทำการนะคะ หรืออาจจะ เร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่รอบของธนาคารที่เขาทำการโอนนะคะ แล้วคนที่เจอปัญหาแบบนี้ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ ก็เยอะอยู่เช่นกันนะคะ ฉะนั้นแล้วมันก็จะเกิดความล่าช้าไปได้นะคะ ฉะนั้นแล้วให้เราตรวจสอบบัญชีของตัวเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่กำลังอยู่ในปัญหาแบบนี้นะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง Keetar Studio ค่ะ สวัสดีค่ะ